บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้นะคะเราจะมาเรียนถึงคำที่น่าสนใจถึง 3 คำด้วยกันค่ะ นั่นได้แก่คำว่า let's นะคะ how about แล้วก็ like ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยดีกว่านะคะ คำแรกนะคะก็คือคำว่า let's นะคะ let's ย่อมาจาก let us นะคะใช้เสนอแนะนะคะ หรือว่าชักชวนผู้ฟังนะคะ ให้มาร่วมทำกิจกรรมที่เราอยากจะชักชวนเขามาทำนั่นเองนะ หรือว่าที่เราปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้นะ เราก็จะแบบ let's แล้วก็พูดประโยคต่อไปเพื่อเป็นการชักชวนนั่นเองค่ะโครงสร้างของ let's นะคะ ก็คือ let's ตามด้วยกริยา infinitive นะคะ หรือว่า base form verb นั่นเองนะ ก็คือกริยา infinitive คือกริยาช่องหนึ่งนะคะ ที่ไม่เติมอะไรใดๆ ไม่เติม ed ไม่เติม es ไม่เติม ing ไม่เติม s นะคะ แล้วก็ไม่ผันรูปใดๆเลยทั้งนั้นนะคะเป็น let's นะ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive นั่นเองค่ะในภาษาเขียนนะคะ หรือในการเขียนนะคะ เราจะเติมเครื่องหมายตกใจนะคะ ไว้หลังประโยคค่ะ ตัวอย่างค่ะ Let's go shopping นะคะ Let's go shopping นะ เราใส่เครื่องหมายตกใจไว้เหมือนเป็นการให้ expression นะคะ ก็คือเป็นการเชิญชวนนะคะ ให้เขาอยากจะมาร่วมทำกิจกรรมกับเรานั่นเองค่ะ Let's go shopping นะคะ แปลว่าไปช้อปปิ้งกันเถอะ หรือว่าไปซื้อของกันเถอะนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะ Let's play games นะคะ Let's play games นะ ก็คือมาเล่นเกมกันเถอะนั่นเองนะ ก็ง่ายๆคำว่า let's ก็จะเหมือนแปลว่ากันเถอะนะ มาทำอะไรกันเถอะนั่นเองนะคะ อันต่อไปค่ะ Let's throw a party นะคะ Let's throw a party นะคำนี้นะคะจำให้ดีเลยเป็นเหมือนสำนวนนะคะ ที่จะแปลว่าจัดปาร์ตี้นะคะ หรือว่าจัดงานเลี้ยงนั่นเองนะ ก็ let's throw a party นะคะ มาจัดงานเลี้ยงกันเถอะนะคะ ต่อไปค่ะ Let's take a break นะคะ Let's take a break ก็คือไปพักกันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าครูสอนมานานๆเนาะ แล้วครูก็พูดว่า let's take a break หมายความว่าอ่ะเราไปพักกันก่อนแล้วกันเนาะอะไรประมาณนี้นะคะคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า how about นะคะ how about จะใช้เสนอแนะหรือว่าชักชวนนะคะ คล้ายๆกับ let's เลยนะคะ แต่ว่า how about นะคะ เป็นประโยคคำถามค่ะ ใช้ถามความเป็นไปได้นะคะ เหมือนเราถามเขาว่า สนใจจะทำสิ่งนี้ไหมหรือว่าสนใจอันนี้ไหมอันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือรอคำตอบจากผู้ฟังนะคะ ว่าเขาสนใจที่จะมาทำตามคำชักชวนของเราหรือเปล่านั่นเองนะคะคำว่า how about นะคะ สามารถใช้ด้วยกันได้ 3 โครงสร้างค่ะ โครงสร้างแรกนะคะก็คือ how about นะคะ ตามด้วยคำนามหรือว่ากริยาเติม ing นั่นเองนะคะตัวอย่างนะคะ how about coffee How about coffee ก็สังเกตดีๆนะคะ หลังประโยค how about นะคะ จะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ข้างหลังเสมอนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนประโยคคำถามนั่นเองนะ How about coffee หมายถึงประมาณว่า coffee หน่อยไหม หรือว่ากาแฟหน่อยไหมนะคะ สมมุติว่าเหมือนกับเพื่อนเราเนี่ยบ่นว่าง่วงหรืออะไรเงี้ย เราก็เสนอไป how about coffee นะ กาแฟหน่อยไหมล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันต่อไปนะคะ How about some ice cream นะ How about some ice cream ก็แปลว่าไอศครีมหน่อยไหมหรือไอติมหน่อยไหมนะ สนใจไอศครีมไหมอะไรประมาณนี้นะคะ อันต่อไปนะคะ How about going to a movie theater นะคะ movie theater ก็แปลว่าโรงหนังนั่นเองนะ How about going to a movie theater ก็คือไปโรงหนังไหมนะ เหมือนเสนอสถานที่นั่นเอง แบบอาจจะไม่รู้ว่าวันหยุดจะไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เสนอว่า How about going to a movie theater ก็คือไปโรงหนังกันไหม ก็คือไปดูหนังกันไหมนั่นเองนะคะ How about jogging in the park นะคะ How about jogging in the park ก็คือไปวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าไปวิ่งที่สวนกันไหมนั่นเองนะคะตัวอย่างโครงสร้างที่ 2 นะคะ โครงสร้างที่ 2 ของ how about ก็คือ how about ตามด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ How about you wash the dishes นะคะ ก็คือเธอล้างจานไหมล่ะ อะไรประมาณนี้นะ เหมือนกับว่าเราอาจจะบอกว่าเออมีอะไรให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็บอกว่า How about you wash the dishes นะคะ ก็ล้างจานไหมล่ะ อะไรอย่างนี้นะคะประโยคต่อไปนะคะ How about we don't talk for now นะคะ How about we don't talk for now นะ ก็แปลว่า ก็เราไม่ต้องคุยกันไหมตอนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบทะเลาะกันอยู่ แล้วก็เออ how about we don't talk for now เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องคุยกันดีกว่าไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อันต่อไปค่ะ How about she drive the car? How about she drives the car นะคะ ก็ให้เธอขับรถไหมล่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ โครงสร้างที่ 3 ของ how about นะคะ ก็คือ how about ตามด้วย present participle นั่นเองค่ะ present participle คืออะไร ก็คือ adjective clause นะคะ หรือว่าประโยค adjective นะ ที่เรานำมาขยายคำนามข้างหน้านะ ซึ่งเป็นผู้กระทำตัว adjective clause ตัวนั้นนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ประโยคแรกนะคะ How about Dad taking us to the beach นะคะสังเกตนะคะคำว่า taking us to the beach นะคะ เป็น adjective clause นะ ก็คือประโยค adjective นั่นเองที่มาขยายตัว dad ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นจะแปลว่า เอาเป็นว่าให้พ่อพาเราเนี่ยไปทะเลดีกว่าไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อันที่สองค่ะ How about you not eating too fast นะคะ How about you not eating so fast นะคะอันนี้นะคะก็เหมือนกับว่า not eating too fast นะคะ ก็มาขยาย you เหมือนกันนะ ก็จะเป็นเธอลองไม่กินเร็วเกินไปดูไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อันที่ 3 ค่ะ How about us carrying the bags นะคะ How about us carrying the bags นะ ก็คือ carrying the bags นะคะ ก็คือมาขยายคำว่า us ข้างหน้านั่นเองนะ ก็คือเหมือนกับว่า เอาเป็นว่าพวกเราลองถือกระเป๋ากันดูไหมนะพวกเราถือกระเป๋าละกันอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นการข้อเสนอแนะช่วยอาจจะช่วยเพื่อนที่แบบถือของเยอะๆเนาะเราก็แบบว่า How about us carrying the bags ก็เอาเป็นว่าพวกเราถือกระเป๋าให้ไหมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำสุดท้ายค่ะคำว่า like นะคะคำว่า like ใช้พูดนะคะ เวลาที่เรา happy หรือว่า enjoy doing something นะคะ ก็คือเรามีความสุข มีความสนุกเวลาทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะ ก็คำว่า like นะคะ จะแปลว่าชอบนะคะคำว่า like จะมีโครงสร้างก็คือ like ตามด้วยกริยาเติม ing นะคะ ตัวอย่างค่ะ She likes playing badminton นะคะแปลว่าเธอชอบเล่นแบดมินตันนะคะ สังเกตว่า likes แล้วก็ตามด้วย playing เติม ing นั่นเองนะคะ อันที่สองค่ะ She likes cooking Thai food นะคะ She likes cooking Thai food ก็คือเธอชอบทำอาหารไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ They like reading news นะคะ They like reading news ก็แปลว่าพวกเขาชอบอ่านข่าวนะคะคำว่า news แปลว่าข่าวอาจจะเป็น newspaper ก็คือข่าวหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะ Toby likes traveling abroad นะคะ Toby likes traveling abroad นะคะ แปลว่า Toby นะคะชอบท่องเที่ยวก็คือ traveling abroad แปลว่าเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็คือ Toby ชอบเที่ยวต่างประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัดมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ก็จะให้ช่วยกันเติมคำทั้ง 3 คำนี้นะคะ ลงในช่องว่างที่เว้นไว้นะคะ ข้อแรกค่ะเขาเว้นมาให้ก่อนเลยนะ เป็น blank นะคะ แล้วก็ playing cards at Luke's house นะ ประโยคนี้นะคะสังเกตง่ายๆเลยนะ มีประโยคมีตัวquestion mark อยู่ข้างหลัง เครื่องหมายคำถามอยู่ข้างหลังนะคะ ซึ่ง 3 คำนี้จะมีแค่คำเดียวแหละที่เป็นประโยคคำถามนะคะเรามาดูกันก่อนนะ ดูจากกริยากริยาเติม ing ด้วยนะคะ playing card นะคะ แล้วก็ at Luke's house ใช่ไหม แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามนะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ชัดๆเลยนะคะ ต้องเป็นคำว่า how about นั่นเองนะคะ นั่นก็คือโครงสร้าง how about แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing ค่ะ ก็จะเป็น how about playing cards at Luke's house ข้อ 2 ค่ะ Do you blank นะคะ listening to rock music นะ Do you listening to rock music นะคะ อันนี้เป็นประโยคที่ง่ายมากๆนะคะ Do you มี do ใช่ไหม แปลว่าต้องมีกริยาอีกหนึ่งตัวในประโยคนะคะ และตามด้วยกริยาอะไรเติม ing อีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ต้องตอบว่า like นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Do you like listening to rock music นะคะ สังเกตแค่ 2 ตัวก็คือมี do นะ แล้วมีกริยาเติม ing ด้วยนะคะ ก็จะเป็น like นั่นเองนะคะ ข้อ 3 ค่ะเขา blank ไว้ให้ใช่ไหม แล้วอะไรต่อ have lunch before we continue to the work นะคะ เขา blank ไว้นะคะ have lunch before we continue the work นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของประโยคนะ และที่ท้ายประโยคไม่มีเครื่องหมายคำถามด้วยนะคะเป็นอะไร เป็นการชักชวนใช่ไหม เป็นการชักชวนนะคะว่ากินข้าวก่อนที่จะเริ่มทำงานดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า let's นั่นเองนะคะ Let's have lunch before we continue the work นะคะข้อ 4 ค่ะ Henry นะคะ แล้วก็เว้นไว้ blank นะคะ watering his plants นะคะ แปลว่า Henry นะคะ แล้วอะไรคะ รดน้ำ watering the plants นะคะ แปลว่ารดน้ำต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Henry นะคะ แล้วก็เป็นอะไร เราก็ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ง่ายมากๆ ต้องตอบอันเดียวเลย คือคำว่า like นั่นเองนะคะ แต่อย่าลืมใส่ s ที่คำว่า like นะคะ เพราะ Henry คือเอกพจน์บุรุษที่ 3 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Henry likes watering his plants นั่นเองค่ะ แปลว่า Henry ชอบรดน้ำต้นไม้ของเขานะคะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เป็น blank มาก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นแล้วก็ taking a nap for 15 minutes นะคะ taking a nap for 15 minutes นะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามอีกแล้วนะ ง่ายมากๆ เราต้องตอบว่า How about taking a nap for 15 minutes นั่นเองค่ะ ก็แปลว่าเรามาเหมือนงีบงีบสัก 15 นาทีดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ทั้งแบบฝึกหัดแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดของคำ3คำที่น่าสนใจนะคะ หวังว่านักเรียนจะไปฝึกใช้นะคะ เพื่อจะได้แยกการใช้ของทั้ง 3 คำได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนหน้านะคะ ในรายการ English for You by Yes iStyle ค่ะ บ๊ายบาย
English for You by Yes iStyle.